อันนี้เรียกว่าตะกรุดอะไรครับเนี่ย
บางคนเขาเรียกตั้งชื่อว่าตะกรุดจุดมัจจุราชนะครับก็สไตล์มหาอุดเหมือนกัน
ครับ อ่า
นะครับสไตล์มหาอุดเหมือนกัน ครับ
วัสดุเป็นอะไรครับอันนี้
เป็นข้างในเป็นไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่กลวงนะฮะแล้วก็จะมีใบลานอยู่ด้านในจานอักขระแล้วก็มีดิน
อ๋อ ครับ
ดิน ขุยปูนรังหมาล่าเขาจะผสมกับดินแล้วอัดปิดไว้
ครับ
เพื่อเป็นมหาอุดนะครับ
อืม
เคยเคยแงะออกมาดูนะฮะตอนนั้นสภาพไม่สวยพอได้มาชิ้นหนึ่ง
ครับ
เราก็พยายามแงะอยากดูข้างในเป็นอะไรเพราะเห็นแล้วเป็นดินหัวท้ายแล้ว
อ่าอ่า ครับ
แงะแงะแงะไม่ออก
ครับ
ยังแงะไงก็ไม่ออกอยู่สักพักใหญ่ก็เลยมาอาราธนาขอท่านผมอยากรู้อยากเรียนว่าข้างในเป็นอะไร
อ่า ครับ อ่า ครับ
สักแป๊บหนึ่งผมก็เอาใหม่แคะใหม่
ครับ
สองสามทีปุ๊บออกมาเป็นผงเลย
อืมอืมอืม
ให้เราเห็นเป็นผงเลยแล้วข้างในมีใบลานอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ดันออกมาคลี่ออกมาหน่อยได้ยาประมาณนี้แล้วแตกปัก
ครับผม อ๋อ ครับ
คือเป็นอักขระด้านในจานดินส้อนะครับลายมือสวยมากเลยประมาณสามแถว
โอ ครับ ครับผม
แล้วก็ผมม้วนกลับไปแล้วก็เก็บ คือ
อ๋อ
ไม่ได้อ่านว่าเป็นอะไรนะครับอ่า
อ่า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 
วันนี้ก็จะลงรักนะฮะ จะมีพิรอดข้างบน
อ่านี่นะครับ
อ่าพิรอดนะครับแล้วก็มีเชือกคล้องคอ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะโดนตัดซะหมด นะครับเพราะว่าคล้องคอไม่ไหวมันมันเทอะทะ
ครับครับ
นะครับจะพกพาก็ลำบากส่วนใหญ่ก็จะตัดแล้วก็ ติดตัวกัน
ติดตัว
ครับ